ในอ้อมกอดของเจ้านาย วันแรกในอ้อมแขน เสียงฝนตกกระหน่ำราวกับฟ้าโกรธเกรี้ยว ในคืนหนึ่งของเดือนกันยายนหมาตัวเล็กขนสีน้ำตาลปนขาวกำลังนอนตัวสั่นอยู่ใต้ท้องรถที่จอดริมถนน มันเปียกปอนไปทั้งตัวขนยุ่งเหยิงดวงตาคู่นั้นเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความงุนงงในชะตาชีวิต มันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมันเพิ่งจะลืมตาได้ไม่กี่สัปดาห์ จากที่เคยนอนเบียดกับพี่น้องหลายตัว กลับกลายเป็นว่าต้องนอนลำพังไม่รู้แม่ไปไหนไม่รู้ว่าพี่น้องที่เคยอยู่ด้วยกันหายไปไหน มันเพียงจำได้ว่าถูกคนอุ้มมาโยนทิ้งไว้ แล้วขับรถจากไปโดยไม่เหลียวกลับมามอง เวลาผ่านไปทั้งวันทั้งคืนไม่มีใครสนใจไม่มีใครเหลียวแล แม้แต่มือถือก็ไม่มีที่จะกอดมันไว้ให้อุ่น จนกระทั่ง โอยตัวเล็กมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงลูก เสียงของหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้นพร้อมกับร่มสีชมพูคันใหญ่ เธอนั่งลงใกล้ๆแล้วยื่นมือมาเบาๆมันสะดุ้งมองตาเธอแล้วถอยหลังไปเล็กน้อย แต่แววตาคู่นั้นไม่มีความรุนแรง ไม่มีความโกรธไม่มีแม้แต่ความรังเกียจมีเพียงแววตาที่อ่อนโยนและเปียกชื้นไปด้วยเม็ดฝน ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนะ เธอพูดพลางถอดเสื้อคลุมของตัวเองแล้วห่อตัวมันไว้แน่น แล้วอุ้มมันขึ้นแนบอก ในวินาทีนั้นเองมันจำได้ กลิ่นกายของเธอความอบอุ่นจากอ้อมแขนความรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ถูกทอดทิ้งอีกต่อไป ความกลัวค่อยๆเลือนหายเหลือเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นสม่ำเสมอ และเสียงฝนที่ค่อยๆเบาลง หญิงสาวคนนั้นพามันกลับบ้านบ้านที่อบอุ่นและสะอาดเธอเช็ดตัวให้มันอย่างเบามือให้อาหารวางไว้ตรงหน้าแล้วเอาผ้าห่มผืนเล็กมาวางให้ ตั้งแต่วันนี้เธอคือครอบครัวของฉันนะ จุดจุดจุดมันไม่เข้าใจคำพูดของเธอแต่เข้าใจความหมายจากน้ำเสียงนั้น นั่นคือคืนแรกที่มันนอนหลับสนิท โดยไม่ต้องกังวลว่าจะตื่นขึ้นมาในที่ที่ไม่รู้จักอีกต่อไป นั่นคือคืนแรกในอ้อมกอดของเจ้านาย วันเวลาผ่านไป มันโตขึ้นเรื่อยๆ ในบ้านหลังเล็กๆ ที่อบอวลไปด้วยความรักและเสียงหัวเราะ หญิงสาวเจ้าของบ้านตั้งชื่อให้มันว่า หมอก เพราะวันแรกที่เจอกันฟ้าหม่นฝนตกและเธอบอกว่าเหมือนหมอกในวันที่เหงา หมอกไม่ใช่หมาที่ฉลาดล้ำแต่มีสิ่งหนึ่งที่มันมีมากกว่าหมาทั่วไป คือ ใจ มันซื่อสัตย์และจงรักภักดีอย่างไม่มีเงื่อนไข มันเรียนรู้ว่าเจ้านายจะกลับบ้านทุกเย็น 6 โมงเย็นคือเวลาที่มันจะวิ่งออกไปนั่งรอที่ประตู บางครั้งนั่งเฝ้ากระดิกหางบางวันนอนคอยอย่างใจจดใจจ่อไม่เคยพลาดแม้แต่วันเดียว หมอกไปเที่ยวกันไหม เจ้านายสาวพูดขึ้นพร้อมสายจูงในมือ ทุกครั้งที่ได้ยินคำนี้หมอกจะกระโดดดีใจวิ่งวนเป็นวงกลมมันชอบเวลาที่ได้อยู่กับเธอในรถ ลมพัดหน้ากลิ่นอากาศกลิ่นแชมพูของเจ้านายมันคือความสุขที่สุดในโลกสำหรับหมอก บางวันเขาไปเที่ยวทะเลบางวันขึ้นดอยบางวันแค่เดินเล่นในสวนสาธารณะ แต่มันก็มีความสุขทุกครั้งตราบใดที่มีเธออยู่เคียงข้าง วันแห่งความหวาดกลัว วันหนึ่งมีเสียงแปลกดังขึ้นหน้าบ้านยามค่ำคืน หมอกเห่าลั่นมันรู้ว่าไม่ใช่เจ้านายของมันมันกระโจนขึ้นหน้าประตูหน้าต่างเห่าเสียงดังไม่มีหยุดเงาร่างแปลกหน้ากำลังพยายามงัดประตู เสียงเห่าของหมอกทำให้ขโมยหนีไป และเจ้านายสาววิ่งลงมาหมอบลงข้างๆมัน ขอบใจนะหมอก ขอบใจมากจริงๆ วันนั้นเธอกอดมันแน่นมันเลียมือเธอและรู้สึกภูมิใจอย่างบอกไม่ถูก มันไม่ได้แค่เป็นสัตว์เลี้ยงอีกต่อไป มันคือผู้ปกป้อง มันคือครอบครัว วันล่วงเลย กาลเวลาผ่านไปหมอกเริ่มชราลงขาของมันเริ่มเดินไม่ไหวดวงตาขุ่นมัวมากขึ้นมันวิ่งไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแต่ยังคงเฝ้าบ้านทุกวันและนั่งรอเจ้านายกลับบ้านเหมือนเดิมไม่เคยขาด เจ้านายสาวก็แก่ขึ้นเช่นกันแต่ความรักของเธอไม่เคยลดลง เธอเริ่มอุ้มหมอกบ่อยขึ้นเวลาจะขึ้นรถก็ต้องช่วยประคองเวลากินข้าวต้องป้อนแต่มันก็ยังพยายามจะลุกขึ้นเดินตามเธอทุกที่ หมอกเหนื่อยไหม หมอกไม่เคยตอบแต่มันพยายามกระดิกหางแม้เพียงเล็กน้อย คืนหนึ่งหลังจากที่เธอกลับจากงานเห็นหมอกนอนนิ่งอยู่ข้างประตู เธอร้องเรียกหมอกหมอก มันค่อยๆเปิดตาขึ้นยิ้มแบบที่มันทำเสมอแต่คราวนี้มันพยายามลุกแล้วล้มลงไปอีกครั้ง เธอนั่งลงข้างๆ มันเอื้อมมือมาแตะที่หัวใจของมันเบาๆน้ำตาไหลอาบแก้มเธอ อยู่กับฉันให้นานกว่านี้อีกนิดไม่ได้เหรอ วันสุดท้ายในอ้อมกอด เช้าวันถัดมาหมอกไม่ได้ลุกขึ้นอีกเลยมันนอนนิ่งแต่ใบหน้ายังยิ้ม เจ้านายสาวอุ้มมันไว้ในอ้อมแขนแน่น เหมือนคืนแรกที่เจอกันไม่มีเสียงไม่มีการดิ้นไม่มีการกระดิกหางอีกต่อไป เธอกอดมันแน่นสะอื้นให้เหมือนหัวใจจะสลาย ขอบใจนะที่อยู่ด้วยกันตลอดขอบใจที่ไม่เคยทิ้งกันเลย ในอ้อมกอดของเจ้านาย หมอกได้หลับไปตลอดกาลในอ้อมกอดของความทรงจำหญิงสาวฝังหมอกไว้ใต้ต้นไม้ หลังบ้านที่หมอกชอบนอนเล่นเธอ วางรูปถ่ายใบหนึ่งไว้ข้างหลุมฝังศพ เป็นภาพที่เธอกับหมอกกำลังยิ้มให้กัน หน้าทะเลภาพนั้น เปื้อนน้ำตาทุกเย็น เธอยังเผลอมองไปที่ประตูบ้านยังนึกถึงเสียงเท้าเล็กๆ วิ่งมารับเธออยู่ทุกวัน แม้วันนี้ไม่มีเสียงนั้นอีกแล้ว แต่อ้อมกอดนั้นยังอยู่ในใจเธอเสมอ เรื่องโดย คนเลาะฟ้า